รายการฟ้าปกดินเป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
พ่อเปรียบดังฟ้าทอแสงลงมาปกคลุมพื้นดิน ให้เม็ดทรายกรวดก้อนหินได้อยู่กินพึ่งบุญอาศัย60 กว่าปีที่พ่อสร้างทำไว้มากมาย ดังฟ้าปกดินพระภูมินปกป้องคุ้มภัยเป็นบุญของชนชาวไทย ที่เราได้มี
โครงการตามพระราชดำรินี้ก็เกี่ยวกับการพัฒนาความเป็นอยู่ของประชาชน อันนี้ก็เป็นส่วนใหญ่ เพราะว่าอย่างที่ว่าประเทศจะคงอยู่ได้ก็โดยที่ประชาชนมีฐานะดี และสภาพความเป็นอยู่มีความมั่นคง มีความปลอดภัย มีความเจริญ ฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาก็เกี่ยวข้องกับความมั่นคงของประเทศ พระราชดำรัสแก่คณะเอกอัครราชทูตและกงสุลใหญ่ไทยประจำภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก 26 กรกฎาคม 2532
บายเพราะมีพ่อคอยชี้นำ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการฟ้าปกดินสารคดีแห่งการสืบค้น หาต้นคิดและผลผลิตจากภูมิปัญญาอันเนื่องมาจากโครงการในพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ซึ่งชาวไทยอย่างเรานะครับก็ได้น้อมนำมาเป็นปณิธานในการดำรงชีวิตภายใต้หลักเศรษฐกิจพอเพียง และการรู้รักษาธรรมชาติ และใช้พลังงานอย่างรู้คุณค่านะครับท่านผู้ชมครับหลายคนบอกนะครับว่าเกษตรกรไทยของเรานะครับทำการเกษตรนะครับแบบก้าวกระโดดนะครับคืออยากจะรวยแต่ว่าลืมคิดนะครับเรื่องว่าจะเอาอะไรมากินนะครับแล้วก็ขาดความรู้นะครับที่จะมาทำจริงๆนะครับวันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้นะครับหลักการทำการเกษตรนะครับแบบถูกต้องนะครับที่นี่นะครับที่จังหวัดระยองนะครับอำเภอแกลงตำบลสองสลึงนะครับ กับศูนย์กสิกรรมธรรมชาติสองสลึงที่นี่ครับ
ช่วงฟ้าปกดินพาไปเยี่ยมชมศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงของคุณลุงสมศักดิ์ที่จะสร้างสังคมในอุดมคติ นั่นคือสังคมที่ไม่ได้ใช้เงินตราเป็นตัวกำหนดการซื้อขาย แต่ใช้การแลกเปลี่ยนและแบ่งปัน ปิดท้ายด้วยครูวิมลรัตน์ทรัพย์ประเสริฐ ครูผู้สร้างนิทานสร้างคน ควบคู่ไปกับการมีคุณธรรมและจริยธรรม เพื่อพัฒนาเด็กนักเรียนไทยในช่วงครูผู้สร้าง
ดังฟ้าปกดินพระภูมินปกป้องคุ้มภัยเป็นบุญของชนชาวไทย ที่เรา
บริษัทปตท.จำกัดมหาชน ร่วมกับมหาวิทยาลัยศิลปากร ขอเชิญนักเรียน นิสิต นักศึกษาและผู้สนใจ ร่วมส่งผลงานเข้าประกวด ศิลปกรรมปตท.ครั้งที่ 27 บ้านสีเขียว โลกสีเขียว Green Living Saving the Earth เปิดรับสมัคร 14-17 พฤษภาคมนี้ พิมพ์ระเบียบการและใบสมัครได้ที่ www.pttplc.com หรือ 025371634 01
ดังฟ้าปกดิน พระภูมินปกป้องคุ้มภัย เป็นบุญของชนชาว
สนับสนุนโดย
ปตท พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
ลุงสมศักดิ์เครือวันเป็นหมอดินอาสาประจำตำบลสองสลึงอำเภอแกลงจังหวัดระยองอายุ 59 ปีเริ่มต้นจากการทำนาแล้วก็เปลี่ยนมาทำสวนทุเรียนกับสวนยางพาราแต่เมื่อราคาผลผลิตตกต่ำประสบภาวะขาดทุนจึงหันมาทำสวนส้มหวังจะถอนทุนคืนแต่ต้องขาดทุนซ้ำซ้อนอีกเป็นหนี้สินอยู่ประมาณ 700,000 บาทจึงคิดจะหนีติดขัดด้วยกฎระเบียบของธนาคารที่ว่าถ้าใช้หนี้คืนไม่ได้ก็ต้องเข้ารับการฝึกอบรมไม่อย่างนั้นจะถูกยึดที่ดินคุณลุงสมศักดิ์จึงจำใจเข้าอบรมอยู่หลายครั้งแล้วก็เกิดความละอายใจว่าทำไมตัวเองถึงต้องมาอบรมหลายๆครั้งทั้งที่คนอื่นอบรมกันเพียงครั้งเดียวสุดท้ายได้แนวคิดจากอาจารย์วิวัฒน์ ศัลยกำธรในเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงจึงหันกลับมาคิดทบทวนสิ่งที่เกิดขึ้น
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณลุงสมศักดิ์นะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
จากรายการฟ้าปกดินนะครับเดี๋ยวขออนุญาตพูดคุยนิดนึงนะครับ
ครับ
ทราบเรื่องราวของคุณลุงมานะครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นหนี้ถึง 700,000 บาทนะครับเราสามารถปลดหนี้ได้เร็วมากเลย3 เดือนปลดหนี้นี่เกิดอะไรขึ้นครับตอนแรกเนี่ยหนี้ตัวนี้นี่ไปทำอะไรมาครับทำไมถึงเป็นหนี้ถึง 700,000 เลย
โอ้โห นี่จะขุดเอาอดีตกันมาเลยใช่ไหมนี่
อ้าวโถเราต้องเจาะลึกสิครับ
เมื่อก่อน
ครับผม
ที่เป็นหนี้ เพราะเราไม่รู้
ครับผม
สิ่งที่เราทำไป จริงๆเราไม่ถนัดแต่ก็ยังไปดันทุลังทำในสิ่งที่ไม่ถนัด ไปมองเห็นคนอื่นทำอะไรก็คิดว่าตัวเองทำได้ ก็ไปทำตามเขาทั้งๆที่ลืมมองตัวเองว่าจริงๆแล้วเราถนัดกับอะไรบ้าง
แล้วใครหรือว่าอะไรทำให้ คุณลุงเนี่ยไปอบรมแล้วเกิด ประกายปิ๊งขึ้นมาว่าต้องมาทำอันนี้เลย
ไอ้คนที่จะพูดให้คนอื่นเชื่อนะ มันน่าจะเลือกไอ้คนที่ทำจริงๆแล้วรู้จริงไม่ใช่อ่านหนังสือมาพูดให้ฟังเนี่ยยังไงก็ไม่สำเร็จ แล้วลุงก็ไปเจอไอ้คนที่ทำจริงรู้จริงมาพูดให้ลุงฟังนั่นแหละ
เขาคือใครครับ
อาจารย์วิวัฒน์ ศิลปกำธร หรืออาจารย์ยักษ์นั่นแหละ ครับคนคนนี้เป็นคน เปลี่ยนความคิดของคนที่คิดอะไรไม่ออก ของคนที่ไม่เคยเชื่ออะไรหรือคนที่ทำผิดมาแล้วใครพูดไงก็ไม่เชื่อ อาจารย์วิวัฒน์ ศิลปกำธรเป็นคนที่เปลี่ยนแนวคิดคนได้ผมคิดว่าในประเทศไทยอยู่อันดับต้นๆกันแล้วกันแต่สำหรับเขาคือหนึ่งสำหรับผมนะครับอาจารย์วิวัฒน์คือหนึ่ง ที่สามารถทำให้ผมคิด ออกในขณะนั้นได้
โอ้โหถ้างั้น แค่เรื่องปุ๋ยเรื่องเดียวนะครับยังแบบว่าตื่นเต้นขนาดนี้ถ้างั้นผมขออนุญาตเข้าไปดูได้ไหมครับว่าที่นี่เนี่ยมีอะไรอีกบ้างอยากจะสมัครเป็นศิษย์สักวันหนึ่งครับได้ไหมครับ
ได้มันมีตั้งเยอะแยะมี3 ไร่มี5 ไร่มี1 ไร่ในแปลงทั้งหมดเนี่ยครับแบ่งเป็นล็อกล็อกล็อกเอาไว้เพราะคนที่มาเนี่ย108ความคิดบางคนมีที่1 ไร่เนี่ย บางคนมีที่5 ไร่บางคนมีที่3 ไร่เนี่ย และไอ้ที่5 ไร่1 ไร่3 ไร่ต้นกำเนิดผมให้เกิดจากปุ๋ยนะครับ ก่อนจะทำ5 ไร่3 ไร่1 ไร่คุณต้องทำปุ๋ยเป็นก่อนนะ ไม่ใช่ไปทำ5 ไร่3 ไร่แล้วต้องซื้อปุ๋ยไอ้นั่นผมว่าผิด และอย่าให้เขาทำ ทุกคนทำปุ๋ยเป็นหมดแล้วก็ไปทำ1 ไร่ทำแบบไหนเดี๋ยวไปดูกันแล้วกันเนี่ยตอนนี้มีนักเรียนกำลังทำอยู่
ดีเลยครับถ้างั้นขออนุญาตไปดูข้างในได้ไหมครับ
ไปไป
ครับผม มาถึงตรงนี้นะครับตรงนี้นี่เป็นพื้นที่ตัวอย่าง3 ไร่ใช่ไหมฮะ
ใช่
มีอะไรบ้างครับตรงนี้
พื้นที่ตัวอย่างใน3 ไร่อ่ะก็ออกแบบไว้ มีโคก
ครับ
มีหนอง มีนา <laughs> มี3 อย่างนะครับ
มีโคกหนองนานะครับก็คือหนึ่งครอบครัวเนี่ยสามารถดูแลมีกินตลอดทั้งปีในพื้นที่นี้ได้เลยใช่ไหมฮะ
มี ใช่
ถ้างั้นช่วยพาไปดูหน่อยได้ไหมครับว่าในโคกในหนองในนาเนี่ยมีอะไรบ้างครับ
เอานะนี่โคกนะเนี่ยบนเนี่ยเป็นโคกเนี่ย
เราเริ่มตรงไหนครับ
ตรงนี้เป็นโคก ที่เห็นเนี่ยเป็นโคกนะครับ
ครับผม
โคกปลูกพืชปลูกผักบนโคกมะละกออะไรปลูกอยากกินได้อะไรอยากกินอะไรปลูกบนโคกเนี่ย
อ๋อก็คือตรงนี้ก็มี
น้ำท่วมไม่กลัวไง
เลี้ยงกบก็มีใช่ไหมฮะผักต่างๆก็อยู่ใกล้ๆตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่เนี่ยโคกบนโคก
อ๋อ
เวลาน้ำท่วมไม่ต้องเดือดร้อนนะเพราะมันอยู่บนโคก น้ำท่วมไม่เดือดร้อนอยู่บนโคก
อืม
แต่ถ้าสมมติฝนแรงอ่ะ <laughs> ฝนแรงไปหนองอ้าวนู่นหนอง
อืม
ถ้าฝนแรงก็ลงหนองนี่ เนี่ยคือหนอง อยากกินก็ลงหนอง มีทั้งปลาทั้งผักอยู่ในหนองฝนแรงนะครับ
ครับผม
เพราะบนโคกแรงจัดแล้วต้องวิ่งลงหนองแหล่งน้ำก็อยู่ในหนอง มีหนองไว้ป้องกันฝนแรง มีโคกไว้ป้องกันน้ำท่วม
อืมก็คือเราสามารถที่จะผันน้ำ ในช่วงที่อาจจะน้ำเยอะเนี่ยก็ไปลงโคกได้น้ำน้อยก็คือดึงขึ้นมาใช้ได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ ก็พระเจ้าหัวตัดไว้ให้อยู่ในแก้มลิงในป่าสามอย่างในโครงการแก้มลิงอะไรก็อยู่นี่แหละนี่แหละเนี่ยที่เห็นเนี่ย
และในทุกส่วนก็คือมีใช้ประโยชน์ได้ในนี้ก็มีปลามี อยู่ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่มีผักน้ำมีสัตว์น้ำซึ่งเป็นอาหารเราได้ครับ ท้ายที่นู่นมีควายเห็นไหม
โอ้
แต่ที่ควายยืนอยู่นะเขาเรียกนา
อืม
จะทำนา ในที่3 ไร่เนี่ย มีหนองสักงานหนึ่ง มีนาสักงานหนึ่ง มีโคก สัก2 ไร่ฝ่าๆนะครับอยู่รอด ไม่ต้องไปทำอะไรเลยไม่ต้องไปไหนเลย
แค่นี้เราก็ไม่มีรายจ่ายออกแล้ว
ใช่ก็อยู่ในทฤษฎีใหม่30 30 30 10เนี่ยแต่30 30 30 10เนี่ยเราตัดตัวเลขออกไปซะ ให้มันมีเหมือนอย่างนั้นนะแต่เท่าไหร่ก็ได้ตามความเหมาะสมของพื้นที่สามารถยืดหยุ่นได้ไม่ต้องมี30มี40ก็ได้หรือไม่ต้องมี30มีสัก10ก็ได้ยืดหยุ่นตามความเหมาะสมของพื้นที่เนี่ยทฤษฎีใหม่ที่พระเจ้าอยู่หัวดำรัสไว้
ก็คือ
โคกหนองนา
อยู่ที่เราใช้งานใช่ไหมครับ
ใช่
อยู่ตรงนี้นี่ร่มรื่นมากเลยแล้วก็มีส่วนของที่พักอาศัยก็มีอยู่นิดนึงเพื่อที่เรา คลายร้อนได้ก็พอแล้วลุงผู้ใหญ่ช่วยอธิบายเรื่องป่า3อย่างนี้ให้หน่อยได้ไหมครับว่าอย่างตรงนี้มีอะไรบ้างครับ
ใช่ ตรงเนี้ยคือมีป่าทั้ง3อย่างเลย
ครับผม
มีตั้งป่าอย่างที่หนึ่งป่ากินได้
ป่ากินได้ก็มะละกอใช่ไหมฮะ
นี่เนี่ยป่ากินได้คืออยากกินอะไรให้ปลูกนะป่าอย่างที่สองป่าไม้โตเร็ว เลือกหาเอา ไม้มันโตเร็วทั้งนั้นเนี่ยแต่นี่เราจัดในกลุ่มที่ไม้โตเร็วที่พูดภาพคนนึกออก ไม้ไผ่ใช่ไหม ป่าไผ่เอาไว้ทำอะไรเมื่อกี้มีเตาถ่านอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม้ไผ่พอโตหน่อย3 ปีมันต้องตัดแล้วล่ะตัดลำแก่ออกเพื่อให้ลำใหม่มันแทงขึ้นมา ตัดแล้วไปไหน ทำถ่านนี่เป็นพลังงานได้อีกด้วยนะ
แล้วก็ป่าอย่างที่3นี่คืออะไรครับ
ป่าอย่างสามพระเจ้าอยู่หัวพระราชดำรัสว่าป่าเศรษฐกิจ
ครับ
ซึ่งต้องตีความหมายให้ชัดนะเพราะป่าเศรษฐกิจเนี่ยอย่าไปตีเป็นเงินนะ ให้ตีเป็นที่อยู่อาศัย คือต้นไม้ต้นไหนก็ได้ที่สามารถมาสร้างบ้านเรือนที่อยู่อาศัยได้ ป่าเศรษฐกิจมันสามารถทำที่อยู่อาศัยได้ก็เช่นตะเคียน เอาชื่อต้นไม้มาเลยมันจะชัดฝานะตะเคียน มีใครปลูกนะ ยางนาเนี่ยปลูกยางนาไว้มีใครปลูกมั่ง กฐินเทพามีใครปลูกมั่ง ต้นสักมีใครปลูกมั่ง แต่ที่นี่มีทั้งยางนามีทั้งกฐินเทพามีทั้งประดู่มีทั้งมะค่ามีทั้งตะเคียนปลูกไว้หมด เรียกป่าเศรษฐกิจ